ค่ะแม่ นุ้ยก็ทำตามที่แม่บอกแล้วว่าถ้านุ้ยรับปริญญาถึงนุ้ยจะมีผัวได้เลย นุ้ยไม่ท้องก่อนแต่ง นุ้ยไม่มีผัวก่อนรับปริญญา ถึงนี้นุ้ยทำให้แม่แล้วค่ะ ถึงวันนี้ลูกอยากจะมาบอกแม่ว่า เดี๋ยวพอลูกรับปริญญาถึงลูกแต่งงานเลยนะคะแม่
ถึงไม่คิดทำงาน พอรับปริญญาถึงแต่งเลยลูก
ค่ะ
เอ๊ะ แม่ก็ไม่ว่านะ เพราะแม่ขอไว้แล้วว่า ก่อนนี้มีผัวหรือว่ามีลูกหรือว่าพันพรือว่ารับปริญญาก่อน
ค่ะแม่
แต่งเลยนะ ชื่อไรวะ
อ๋อ ชื่อพี่เอกค่ะ
พี่เอก กินน้ำท่อมไหมลูก
ไม่กินค่ะน้ำท่อม ค่ะ
ไม่กินเหรอ ทำงานรอได้แกอยู่ไม่กินน้ำท่อม ได้แกอยู่มันกินน้ำท่อมเป้แล้ว
แม่จัดงานให้ใหญ่โตเลยนะ ตอนลูกแต่งงาน ถึงลูกจะไปแต่งงานที่ริมทะเลค่ะแม่ ลูกชอบแต่งงานที่ริมทะเล จัดงานให้ใหญ่ค่ะ พี่เอกว่าค่าสินสอดเท่าใดก็ได้เพค่ะแม่ พี่เอกสู้ได้หมด พอดีนุ้ยก็ไม่อยากแต่งหรอกค่ะ แต่ว่าพี่เอกเขารีบ ค่ะ
อีจัดงานให้ใหญ่แม่จัดให้ได้ลูก จัดงานให้ใหญ่ก็ได้ ไปจัดชายทะเลดูที่ลูกชอบ จัดงานแต่งงานริมเลก็แม่จัดให้ได้ลูก อีไปถ่ายพรีเวดดิ้งให้สวยอลังการก็ได้ทั้งเพ สิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่สิ่งสำคัญเลยจุลิม จัดงานใหญ่โตมโหฬารก็ไม่สำคัญลูก ไปถ่ายพรีเวดดิ้งสวยอลังการเหมือนนางงามจักรตูดก็ไม่สำคัญลูก
ค่ะ เข้าใจค่ะแม่
งานแต่งงาน ค่าสินสอดที่มากหรือน้อยก็ไม่สำคัญลูก งานแต่งงานจัดใหญ่อลังการ บานตะไท I love you แค่ไหนก็ไม่สำคัญลูก มันไม่สำคัญ ไม่สำคัญเลย อีไปถ่ายพรีเวดดิ้งอลังการงานสร้างที่ไหน มันก็ไม่สำคัญลูก สิ่งที่สำคัญคือชีวิตหลังแต่งงานต่างหากล่ะ ชีวิตหลังแต่งงาน ว่าจุลิมกับผัวที่ไปกันได้ไหม แลใจกันก่อนลูก ต้องแลกันให้นานๆ ไม่ใช่รู้จักกันไม่กี่เดือนแล้วก็อีแต่งกันแล้ว ไอ้ตอนแต่งกันที่จัดให้ใหญ่อลังการแค่ไหนมันก็ไม่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญคือว่าใช้ชีวิตหลังแต่งงานอยู่กันได้ไหม